สนับสนุนโดยโอเลเมนโซลูชั่น
กลับมาอยู่กันต่อค่ะกับกุ๊กไก่นะคะในรายการ E-news by daradaily นั่นเองนะคะ และตอนนี้ค่ะ อยากทักทายเพิ่มเติม 4221839 เองนะคะกุ๊กไก่มีอีกหนึ่งเรื่องค่ะ คราวนี้นะคะเป็นเรื่องราวเป็นความรักที่แบบพระเอก แมนมากเลยอ่ะอยากจะบอกเลยว่าเขาแมนมากๆเลยเองนะคะ เป็นเรื่องราวค่ะของคุณแตงโมพรหมพิสุทธิ์นั่นเองนะคะ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนค่ะ ของอดีตนักฟุตบอลชื่อดังอย่างพี่โตปิยพงษ์ผิวอ่อนเองค่ะเขาเรียกอะไรนักเตะหน้าหยกป้าเมื่อก่อนอ่ะต้องถามคน <laughs> ต้องถามทีมงานของเราที่ อยู่ในช่วงยุคนั้น แต่ตุ๊กไก่ก็ได้ดูเหมือนกันนะ อันนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องราวของลูกชายเองนะคะ ที่บอกว่าออกมายืดอกแมนๆเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังใส่เกียร์เดินหน้าทำคะแนนค่ะจีบนางเอกสาวคุณเชียร์ที่คำพอคุณเชียร์ที่คำพรนั่นเอง ปากคอสั่นอะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดใครนะคะที่แบบได้ติดตามดูนะคะบทสัมภาษณ์นี้คุณจะบอกเลยนะคะว่าแตงโมแมนเวอร์แมนเวอร์ที่สุดคือแบบเลิศมากชอบมากๆเลยเองนะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ อย่าลืมนะคะว่า e-news ของเราเนี่ยเคยนำเสนอข่าวว่าคุณเชียร์ที่คำพรเนี่ยนะ เคยไปนั่งติดขอบเวที The Star 7 เพื่อเชียร์ Apple เอ้ยอะมันมีการแบบคราวนี้เป็นรักสามเศร้าที่มีผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งแตงโม จะลุยต่อยังไงอะไปฟังกันดีกว่าค่ะ
จริงๆแล้วก็ยังคุยกันอยู่ธรรมดานะครับก็เจอทุกเช้า แต่ว่าช่วงเวลาที่เจอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเช้านะครับเพราะว่าเราทั้งสองคนนี้ก็ตื่นตี 5เหมือนกันนะฮะแล้วก็ออกมาเจอกันที่ช่อง 7นะครับตอนประมาณสัก6โมงอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคาบเกี่ยวกันของผมเช้านี้ที่หมอชิตก็ทำเสร็จก่อนนะฮะของคุณเชียร์เนี่ยก็คันปากแล้วมีเวลาเจอกันไงในช่วงก่อนแต่งหน้านะฮะก็ได้พูดคุยกันธรรมดายังไม่มีอะไรก็เดินอยู่แทบจะวิ่งเลยฮะตอนนี้ <laughs> เขาสุภาพมากแล้วเขาก็คุยด้วยทุกเรื่องเลยนะฮะเรื่องงานเรื่องข่าวเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่ายินดีนะฮะก็สามารถคุยได้หมด ตรงนี้ผมประทับใจตรงนี้เชียร์เขาไม่เคยบอกว่าเฮ้ยห้ามไม่เคยทำว่าแบบไม่ชอบเราอะไรอย่างนี้นะครับเขาเป็นคนสุภาพโดยเฉพาะแฟนคลับเขาน่ารักทุกคนเลยนะครับเพราะว่าเชียร์แทบจะเชียร์แทนคุณเชียร์เลยด้วยซ้ำ
ฝ่าด่านแฟนคลับเรียบร้อย
สบายไปถึงคุณแม่แล้ว <laughs> ไม่ใช่ เจอคุณแม่บ่อยคุณแม่เขาจะมาด้วยตลอดนะฮะก็มาดูแลคุณเชียร์อย่างเงี้ยก็ได้มีพูดคุยกันธรรมดานะฮะสวัสดีเขาไม่มีอะไรฮะแตงโมเม็ดเยอะกว่าแอปเปิลฮะ <laughs> ผมก็เฉยๆครับเพราะว่าเชียร์เนี่ยเขาชอบแต่งตัวเก่งเขาเป็นคนแต่งตัวเก่งชอบเทรนด์เกาหลี G Generation แล้วพอดีน้องแอปเปิลเนี่ยเขาแต่งตัวสไตล์เกาหลีผมว่าไม่เห็นแปลกเลยที่เขาจะไปปลื้มปกติแน่นอนอันนี้ confirm
อันนี้ confirm อันนี้ confirm
อันนี้ confirm
ก็เนี่ยบอกเนี้ยก็ชอบนะชอบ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 
ก็ชอบนะ
ก็ใช่ว่าทำไมชอบการทำงานผมยังพูดไม่จบแล้วก็ปลื้มเป็นแฟนคลับแล้วกัน
อ้าวก็บอกกันเลยอะว่าชอบนะเฮ้ยอะแมนเวอร์ที่สุดเลยเองนะคะรอดอะเขาบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้แค่เดินหน้าที่เราบอกว่าเขาเดินหน้าใส่เกียร์จีบนี่เปล่านะจ๊ะตอนนี้วิ่งแล้วจ้าไม่ได้เข้าแค่แฟนคลับอย่างเดียวนะคะนี่ค่ะพูดคุยถึงคุณมงคุณแม่เลยนะจ๊ะโอ้ หนุ่มคนนี้นะคะเราต้องมาลุ้นกันค่ะว่าคุณแตงโมเนี่ยจะเม็ดเยอะจริงหรือเปล่าหรือว่ายังไงแล้วก็จะจีบคุณเชียร์ติดหรือเปล่าความรักของทั้งคู่นะคะแต่ถ้าเกิดในเรื่องของการทำงานทั้งสองคนเนี่ยเขาก็น่าจะแบบประทับใจกันทั้งคู่แหละเพราะว่าก็ เก่งคนละด้านอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ยิ่งมาเป็นพิธีกรในทางช่อง7ด้วยกันนั่นเองนะคะก็รอดูละกันเราเป็นกำลังใจให้คุณแตงโมค่ะหนุ่มน้อยคนนี้นั่นเองนะจ๊ะมาต่อที่หนึ่งข่าวกันดีกว่านะคะข่าวนี้เนี่ยสำหรับคู่รักคู่นี้เคยทำกุ๊กไก่น้ำตาไหลมาแล้วตอนนี้เขาไปออกรายการที่นี่หมอชิดค่ะสำหรับคุณบอยพีซเมเกอร์แล้วก็คุณเจี๊ยบพิจิตราเองนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะมีข่าวนะคะว่าคุณบอยเนี่ยเป็นผีการพนันค่ะติดนะคะติดการเล่นฟุตบอลค่ะคือไม่ได้ว่าติดมาเล่นแบบว่าวิ่งเล่นนะคือติดพนันฟุตบอลเลยอะสุดฤทธิ์มากๆเลยเองนะคะจนตอนนี้เนี่ยมีหนี้เยอะมากๆแล้วก็ต้องหันหน้าไปพึ่งเงินนะคะจากคุณอ้วนรีเทิร์นเองนะคะเจ๊ใหญ่เจ้าบุญทุ่มค่ะแต่ว่าคนที่ออกมาเคลียร์นี่นะคะนี่คุณอ้วนรีเทิร์น คนที่ออกมาเคลียร์นี่นะคะไม่ใช่คุณบอยค่ะแต่ว่ากลายเป็นหวานใจค่ะคุณเจี๊ยบพิจิตราเองนะคะที่ออกมาพูดมาเคลียร์ข่าวให้นั่นเองนะคะไปฟังกันดีกว่าว่าคุณเจี๊ยบว่ายังไงบ้างค่ะ
คือบอยเนี่ยเขาเป็นคนที่รู้จักคนแบบ น้อยมากอะค่ะไม่ได้คือเขาเรียกว่าอะไรอะคนในวงการเขาจะไม่ค่อยได้รู้จักเจี๊ยบเชื่อว่า อาจจะผิดคนหรือเปล่าเขาเจี๊ยบหรืออาจจะรู้จักแต่คงไม่ได้รู้จักแบบว่าคือเขาจะก็ สนิทกับเขามา7 ปีก็ไม่เคยเห็นเขาพูดชื่อนี้
ข่าวเนี้ยเราถามเขาไหมว่าเกิดอะไรขึ้นอะไร
คือพอเห็นลิงก์ข่าวก็ไม่ได้อ่านกันเลยทั้งสองคนเพราะว่า เขาบอกว่าเขา ไม่รู้จักคือเรื่องบอลเนี่ยเจี๊ยบเคยได้ยินตั้งแต่เขาให้สัมภาษณ์รายการแรกๆที่เขาเข้าวงการเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาก็มาเล่าให้เจี๊ยบฟังเหมือนกันเล่าให้ที่บ้านฟังเหมือนกันว่าตอนวัยรุ่นเนี่ยทุกคนต้องผ่านอะไรที่มันแย่ๆมาแต่นะตอนนี้มันไม่ใช่ วาระที่จะมาคุยเรื่องเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะว่าบางทีแบบ เขาอาจจะจำผิดคนหรือว่าจะเป็นการขุดคุยอะไรหรือเปล่าแต่นะวันนี้คือเท่าที่จะเห็นคือเขาก็ไม่ได้ไปยุ่งเรื่องโอเคเตะบอลกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันต้องมีแต่ว่าเรื่องการพนันจะว่าไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีความคิดแบบที่อยากจะโทรไปเคลียร์กับพี่อ้วนบ้างไหมครับ
นะเขาคิดว่ามันเป็นข่าวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะค่ะจะค่อนข้างมั่นใจว่าเขาไม่รู้จักกันแบบ คนอื่นจะผิดคนหรือเปล่าที่เป็นข่าวกับคุณอ้วนอะไรเงี้ย
โอ้ ก็เมื่อกี้ก็นั่งคุยกันอยู่นะคะว่าเนี่ยก็คือแบบว่าพี่อ้วนรีเทิร์นที่แบบว่าเป็นแฟนคลับใช่ไหมเวทีเดอะสตาร์ด้วยแล้วก็นี่นะก็ยังเป็นเจ๊ใหญ่บุญทุ่มด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับพี่อ้วนรีเทิร์นเองค่ะคุณเจี๊ยบออกมาบอกเลยว่าคุณบอยเนี่ยไม่เคยบอกเลยนะว่ารู้จักหรือว่าพูดชื่อนี้ให้เจี๊ยบได้ยินรู้จักกันมา7 ปีเนี่ยคุณบอยมีเพื่อนในวงการเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็รู้จักคนแบบคือเจี๊ยบก็แทบจะรู้จักเท่ากับที่บอยรู้จักเลยดังนั้นเนี่ยคิดว่าในกรณีที่จะไปหยิบยืมเงินจากคุณอ้วนรีเทิร์นเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้เองนะคะส่วนเรื่องของฟุตบอลเนี่ยก็เคยเห็นว่าคุณบอยไปเล่นคือแบบว่าไปเตะฟุตบอลนะแต่ว่าการพนันเนี่ยคิดว่าไม่มีอย่างแน่นอนเลยเองนะคะอันนี้เนี่ย เราก็ยังฟังอยู่ทางปากของคุณเจี๊ยบใช่ไหมมันยังไม่ใช่เจ้าตัวไงดังนั้นต้องรอก่อนค่ะคุณผู้ชมคะรอการแถลงการนะคะแถลงข่าวจากคุณบอยก่อนละกันนะคะในเรื่องของการติดพนันบอลจริงหรือเปล่าแล้วก็ไปยืมสตางค์นะคะของคุณอ้วนรีเทิร์นจริงหรือเปล่ามาต่อกันเลยดีกว่ามาข่าวต่อไปนะคะคราวนี้ยังเป็นเรื่องราวที่แบบว่าโอ๊ยชวนซีเรียสอยู่เหมือนกันจ้ะสำหรับสองหนุ่มกอล์ฟแล้วก็ไมค์นั่นเองนะคะ bounce ที่เมื่อก่อนเขามา bounce กันด้วยกันน่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้มา bounce ด้วยกันแล้วนะคะ ไมค์ทำไมตัวสูงอย่างนั้นน่ะตัวสูงทีหลังบอกกอล์ฟด้วยทานอะไรบ้าง <laughs> อ่ะเขามีข่าวมาออกมาว่ากอล์ฟไมค์ตอนนี้แตกคอกันจ้ะพี่น้องคู่นี้ไม่บอกเลยว่าจะไม่ยอมที่จะมาร่วมงานกันอีกแล้วเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่ร่วมงานกันอันนี้ไม่มีข่าวเมาส์ออกมา ว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้เองนะคะก็อาจจะเพราะว่าด้วยสาเหตุนะคะที่ว่าคุณกอล์ฟเนี่ยไม่ค่อยกลับบ้านทำให้มันยิ่งเป็นประเด็นเข้าไปใหญ่เลยว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเริ่มทะเลาะกับไมค์หรือเปล่าแล้วก็ต่างคนต่างมีซิงเกิลเดี่ยวออกมาอีกต่างหาก เฮ้ยมันยิ่งแบบมันยิ่งสะเทือนใจอ่ะคุณผู้ชมค่ะกอล์ฟไมค์จะไม่คู่กันจริงเหรอ บอกเจ้วันนี้เลย
มีข่าวสารพัดเลยว่าพี่น้องไม่รักกันแล้วนู่นนี่นั่นทะเลาะกัน
นู่นนี่นั่นนี่อาบลาบลาบลา
อ่ะ
วันนี้ยังไงคะเคลียร์เลย
เคลียร์เลยเคลียร์พร้อมอ่ะ
พร้อมกันแล้ว
ไม่มีอะไรครับ <laughs> ไม่มีอะไรแค่ก็คือไม่มันไม่มีอะไรครับคือแบบเหมือนด้วยงานเดี่ยวด้วยอะไรเงี้ยแต่ละคน
ค่ะ
อืม
มันก็เลยแบบเหมือนแยกย้ายกันไปโปรโมทอะไรเงี้ยเพราะ
อืม
ถ้ามาถ่ายคู่กันมันก็จะแบบเหมือนแบบเป็นแบบมันก็จะกลายเป็นลุคแบบก๊อปไมค์อีกอะไรเงี้ย
แล้วปรึกษาเรื่องอะไรกันยังไงกันบ้างมากับข่าวต่างๆที่ผ่านมาเลยทั้งคู่
เฮ้ยเขาคงเห็นตามหน้าข่าวครับดังจะตาย
อืม ใช่ใช่
เออเป็นห่วง ก๊อฟไหม
ก็จริงๆไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเคลียร์กันได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือก็ เราสองคนก็โตๆกันแล้วครับผมมีอะไรก็เคลียร์กันแล้วก็คุยพูดคุยกันอย่างเข้าใจดีกว่า
จ้ะ พี่น้องนะเนาะ
ฮะ
อืมนิดนึงพี่เห็นบอกว่าเพิ่งเข้าโรงพยาบาลมาคู่เป็นป่วยป่วยแบบว่า
ฮะก็เดือนนี้ไม้เข้าโรงพยาบาลประมาณ3 รอบได้แล้วครับผม
ค่ะ
ฮะ ก็เรื่องของระบบการหายใจอย่างเงี้ยฮะค่อนข้างเป็นอุปสรรคในการ แสดงนิดนึงแต่ว่า <coughs> เนี่ยอย่างที่เป็นอยู่ก็เลย คือมันจะหายใจลำบากครับผมซึ่งมันก็เป็นอุปสรรคเรื่องของการร้องเพลงทั้งการเต้นแต่ก็พยายามรักษาอยู่
โชว์เลย ก็เพิ่งปลดใส่น้ำเกลือมาเมื่อวาน
อุ้ยจริงมาก
เป็นอะไรภูมิแพ้เหรอคะ
ผม ครับ
อ๋อเหรอ
ผมเพิ่งปลดใส่น้ำเกลือเมื่อวาน
เป็นอะไรคะก๊อฟ
เป็นหวัดครับแบบคันไข้เฉยๆไม่มีอะไรฮะแค่นั้น
ให้คำพูดฝากไม่ฝากความห่วงใยถึงกันแล้วกันแบบว่าเออให้ดูแลสุขภาพพี่น้องกันอะ
นอนเร็วๆนะฮะ
อายวะ
เอาเร็วๆอ่ะ
ก็ พยายามอย่า นอนดึกแล้วก็
นี่
กินวิตามินบ้าง
ไว้อายอะ
ที่ห้องไม้มีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ไว้อายอะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรครับดูแลตัวเองแล้วกัน <laughs> ดูแลตัวเองดีๆแล้วกัน
อ่า
เฮ้ยอะน้ำเสียงที่ไม้บอกกับก๊อฟนั้นกุ๊กไก่ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ข้องทำให้กุ๊กไก่เขิน <laughs> ไม่คุณผู้ชมคะดูแลตัวเองด้วยวิตามินก็ทานด้วยเฮ้ยนี่มันคุณไตรภูมิหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยแบบอ้าวเดี๋ยวเราขอเคลียร์ข่าวอ่ะแล้วกันสำหรับคู่นี้ตอนนี้เนี่ยเขามีผลงานเดี่ยวออกมาคือหนึ่งอย่างเลยเราต้องเข้าใจนะอดีตที่กุ๊กไก่เนี่ยเคยใกล้ชิดกับทั้งกอฟแล้วก็ไม้มาก่อนนะคะก็ต้องเข้าใจก่อนว่าสองหนุ่มเนี่ยพอโตขึ้นแนวเพลงของเขาที่ชอบเนี่ยมันก็ต้องต่างกันออกไปใช่ไหมการที่จะแบบไปอยู่ด้วยกันสองคนตลอดเวลามันก็ไม่ใช่แล้วไงมีความชอบแตกต่างกันก็ต้องมีผลงานเดี่ยวออกมาดังนั้นตอนนี้ก็เคลียร์นะคะว่ากอล์ฟแล้วก็ไมค์เนี่ยเขาก็ยังรักกันดีอยู่เองนะคะรักษาสุขภาพด้วยละกันนะจ๊ะทั้งสองหนุ่มของเจ้แค่นี้เจ้ก็อุ่นใจแล้วเจ้ก็มีความสุขทำงานต่อไปได้แล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเจ้ไปพักเบรกก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวกันต่อค่ะ
ขอขอบคุณโอเลเมนโซลูชั่น